ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเขียนใบเสนอราคาให้กับลูกค้านะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงในมุมมองของ software agency นะครับ ผมว่ากระบวนการเนี้ยมันก็สำคัญเพราะว่ามันคือ การที่เรา present ให้ลูกค้านะครับว่า เขาจะได้อะไรบ้างในราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับการมาใช้บริการพัฒนาซอฟต์แวร์กับเราครับผม วิธีที่ผมจะใช้เนี่ยครับอ๋อแล้วก็อันเนี้ยผมจะบอกว่าการเขียนใบเสนอราคาอันเนี้ย เราจะเริ่มเขียนก็ต่อเมื่อเรารู้อย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะ พัฒนาส่วนไหนบ้างนะครับ ถ้ายังไม่ชัดเจนอันเนี้ยอาจจะต้องนัดประชุมคุยกับลูกค้า แล้วก็ หรือไม่ก็ทักแชทไปถามลูกค้าหรือส่งอีเมลอะครับ แต่ อันนั้นน่าจะเป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่ผมสามารถมา เล่าให้ฟังได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่เรื่อง การ present หรือว่าเขียนใบเสนอราคาเป็นหลักครับ การเขียนใบเสนอราคาผมจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Notion นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นซอฟต์แวร์ตัวอื่นหรือ ยังไงได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมมีความคุ้นเคยกับซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วก็คิดว่ามันค่อนข้างดีครับ ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วอะครับ จะเห็นเอเจนซี่อื่นเขาจะส่งเป็น PDF ไปให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ อันนั้นก็จะเป็นใบเสนอราคาของเขานะครับ แต่ว่าผมจะทำแตกต่างนิดนึงครับ ผมจะส่งเป็น ไฟล์ Notion นะครับ เอกสารตัวนี้ไปให้ลูกค้าก่อน พร้อมกับวิดีโอครับ ผมเชื่อว่าอันนี้มันมีความสำคัญ เพราะว่า มัน อธิบายให้ลูกค้าได้อย่างชัดเจนครับว่าทำไมเราถึงตัดสินใจคิดราคาแต่ละ line item แบบนี้ มันมีความสำคัญยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดู อย่างแรกเลยนะครับก็คือ Notion document นะครับ ในนี้จะระบุอะไรบ้าง จะระบุ เป้าหมายของโปรเจกต์นี้นะครับ overview อาจจะเป็นการสรุปสั้นๆนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้าง มี requirements list มี timeline แล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือจะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 ราคานะครับ เหตุผลที่ผมไม่เสนอราคาเดียวครับ ก็เพราะว่าการเสนอ 3 ราคา ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์ เช่น 1. ทำให้ลูกค้าเห็นว่าเราทำการบ้านมาดีระดับหนึ่งครับ เราเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไรบ้าง แล้วมีตัวเลือกการตัดสินใจอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือมันจะ เพิ่มความชัดเจนขึ้นระดับหนึ่งครับ ถ้าสมมติลูกค้าเห็นราคาเดียวใช่ไหมครับเขากำลังจะคิดอยู่ในหัวแล้วว่า อ๋อ ถ้าสมมติลดอันนี้ไปมันจะเหลือเท่าไหร่ เฮ้ย ถ้าสมมติขอเพิ่มอันนี้ขึ้นมา มันจะเป็นราคาเท่าไหร่นะ อันเนี้ยเหมือนกับเราทำขั้นตอนนั้นนะมาให้ลูกค้าระดับหนึ่งแล้ว แล้วการลดหรือเพิ่มแต่ละ line item มันจะง่ายขึ้นครับผม ส่วนเรื่องของวิดีโอ ที่ผมจะส่งไปเป็นลิงก์ให้กับลูกค้าเนี่ยเพราะผมเชื่อว่า อยาก ให้มันมี human touch ด้วยครับ อยากให้เหมือนผมได้นั่งอยู่ในประชุมและอธิบายให้ลูกค้าด้วยครับ ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันดีกว่าการมานั่งอ่านตัวอักษร หรือว่าการมานั่งอ่านราคาแต่ละ item นะครับว่า มันเป็นยังไงบ้าง หรือว่าการอ่านย่อหน้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่า ผมอัดวิดีโออธิบายมัน รู้สึกมัน connect กับลูกค้าได้ในเชิงที่ลูกค้าจะรู้สึกอุ่นใจ ไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบดิบหรืออะไรเกินไปครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะตอบกลับมาอาจจะมีขอเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยหรือว่าจะตอบกลับมาว่าโอเคว่าอยากเลือกเป็นราคานี้แล้วกันครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะค่อยทำเป็น PDF ที่มีเรื่องการรับชำระเงินอะไรเงี้ยค่อยส่งไปให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งครับ เท่าที่ผมลองมาผมก็คิดว่ากลยุทธ์เนี้ยดีนะครับ แล้วก็อาจจะสร้างความแตกต่างได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ทำให้ลูกค้า พึงพอใจในการอ่านใบเสนอราคาครับ คือใบเสนอราคาทั่วไปมันเป็นแค่แบบ ตัวเป็นแค่การระบุว่าได้อะไรมาบ้างในราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แต่ว่า รู้สึกว่าพอมีวิดีโอควบคู่ไปด้วยครับ มันทำให้ ลูกค้าเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็อุ่นใจได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ผมกะจะใช้ต่อไป เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเอเจนซี่จะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงกระบวนการนี้ไปครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปต่อไปครับผม